สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้พวกเราจะเริ่มเดินทางกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ การเดินทางเริ่มต้นอีกแล้ว พวกเราก็มาที่สุวรรณภูมิ สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์สวยโดดเด่นมาก สถาปัตยกรรม ที่นี่ช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ คึกคักมาก หลังจากที่พวกเราผ่านตม.อะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บ พวกเราก็ เอ่อ เข้ามาตรงที่เกตนะคะ ต่อจะอยู่ท้ายสุดเลย แล้วก็ชมบรรยากาศการตกแต่งของสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็จะสวยงามเหลืองอร่ามมาก บรรยากาศก็จะเป็น เอ่อ ช่วงนี้จะประมาณเกือบสองทุ่มแล้วนะคะ ช่วงนี้จะยัง ยัง ยังสว่างอยู่เลย แล้วก็พวกเราก็กำลังจะบินประมาณน่าจะเกือบเกือบสองทุ่ม ตอนนี้น่าจะประมาณห้าโมงกว่าๆ แล้วก็พวกเราใช้บริการของการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า อันนี้จะเป็นชั้น business แต่ว่าพวกเราก็ไป eco เหมือนเดิม ทาชิก็สนุกสนานกับเกมจอมอนิเตอร์ของการบินไทยนะคะ ก็จะมีผ้าห่มให้ แล้วก็มีบริการเสิร์ฟอาหาร เอ่อ แอร์โฮสเตสที่นี่หรือสจ๊วตนะคะ ก็น่ารักต้อนรับกันดีมาก รู้สึกว่าชาวผู้โดยสารก็จะมีทั้งชาวปากีสถานนะคะ แล้วก็คนไทยเยอะมากทีเดียวเกือบเต็มลำ อันนี้ก็จะเป็นอาหารที่การบินไทย เอ่อ เสิร์ฟนะคะ ก็จะมีหลายอย่างเลย มีข้าว ข้าว ตอนนี้มาถึงที่สนามบินอิสลามาบัดแล้วนะคะ แล้วก็มาที่พักของพวกเรา อิสลามาบัดแกรนด์โฮเทล บริเวณภายในนะคะ พวกเรามาถึงที่นี่ประมาณเกือบตีหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าใช้เวลาบินประมาณสี่ชั่วโมง ที่ปากีเวลาก็จะช้ากว่าเราก็ประมาณสองชั่วโมง อันนี้เป็นบริเวณห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นตามมาตรฐานทั่วๆไปนะคะ และแล้วพอตื่นเช้าก็มาชมบรรยากาศเมืองอิสลามาบัด ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศปากีสถาน พวกเราก็เริ่มจะออกเดินทางไกลกันแล้วนะคะ เช้านี้ เช้านี้อากาศก็จะอุณหภูมิพอดีเลยประมาณ สิบห้า องศานะคะ แล้วก็มากินอาหารเช้า เบรคฟาสต์ ของที่นี่ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวมาเลเซียนะคะซะเยอะ พวกเราก็ทักทายกันนะคะ ประเทศเพื่อนบ้าน นี้ระหว่างที่กำลังจะกินอาหารเช้านะคะ บรรยากาศบริเวณที่นั่งรับประทานอาหารเช้า ก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะเลย เราไปดูอาหารกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นวิวจากมุม top ของที่พักนะคะ อิสลามบัดแกรนด์โฮเทลบรรยากาศสวยมาก